มางานในการถือของนะครับมางาน ในการถือของ ไอ้ตรงเนี้ยจริงๆถามว่า ถ้าคำนวณอะไรเสร็จสับมันไม่ยากหรอกจริงๆนะครับคือเวลาเราถือของขึ้นของลงอะไรเงี้ยหรือถือของเดิน น้องก็จะสงสัยว่าไอ้เหี้ยทำไมงานเป็นศูนย์ อย่างเช่นอย่างนี้ เราถืออย่างนี้ถูกไหมปั๊บแล้วก็ถืออย่างนี้ปึ๊บของงี้ สมมุติว่าไอ้นี่หนัก5กิโลกรัม ไอ้นี่แรงลงเป็น50นิวตันอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เดินไปข้างหน้า ชืบ แล้วก็ครูจะออกงานเป็นศูนย์นะนักเรียนเพราะอะไรเหรอเพราะแรงที่นักเรียนกระทำเห็นไหม F นี่ถูกป่ะ มันตั้งฉากกันเห็นไหมมันตั้งฉากนะครับ การกระจัดมาตรงนี้แล้วกันจะเห็นภาพชัดเจนนี่ นี่ นะครับมันตั้งฉากกันมันก็เลยเป็นศูนย์ไง ถูกไหมแต่กูเชื่อว่าหลายคนก็ยังคาใจว่าแบบไอ้เหี้ยแล้วมันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยนะแล้วมันเคลื่อนไปได้ยังไงถูกไหมก็แล้วงานไม่ทำกล่องมันเคลื่อนไปได้ไงดูดีนี่ดูดีๆคือเวลาเราถือเนี่ยมือเราเป็นอย่างนี้ สมมติเป็นอย่างนี้นะแล้วเราก็มีกล่องนี้ปุ๊บ แรงของเราเนี่ยใช่ครับไอ้เหี้ยนี่โดขึ้นมาทำไม <laughs> โดขึ้นมาเอาแบบ โอเคโอเคอันนี้แรงของเราถูกไหมครับแล้วก็ การกระจัดไปข้างหน้าอย่างนี้ชึบโอเค อย่างนี้ปุ๊บอันนี้ตั้งฉาก คราวนี้น้องต้องคิดดีๆไว้ว่าการที่กล่องเนี่ยมันติดกับมือเราได้ยังไงน้องต้องตอบได้ก่อนว่าไอ้กล่องมันติดกับมือเราได้ไงวะมันติดได้เพราะอะไรครับแรงเสียดทานครับ แรงเสียดทานดังนั้นเวลาเราถือกล่องแล้วกล่องยังไปข้างหน้ากับเราได้เพราะว่า มันมีแรงเสียดทานซึ่งถามว่าตัวที่ทำงานแล้วทำให้กล่องมันไปข้างหน้าก็คืออะไรครับแรงเสียดทานแต่ส่วนการที่เราถามว่าแรงของเรางานของเราเนี่ย งานในการยกเนี่ย มันจะเท่ากับ0จูลเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ได้เกิดการทำให้วัตถุเนี่ยลอยขึ้นหรือลงถูกไหมไม่ใช่เลย ดังนั้นการที่วัตถุเดินไปตรงๆมันคืองานจากแรงเสียดทานนะครับสำหรับกรณีนี้นะ โอเค คราวนี้มันก็จะมีเพิ่มเติมอีกว่าอ๋อเวลาเราเดินอย่างเงี้ยสมมติว่าเราเดินขึ้นสะพาน บางคนก็เจอแล้วแหละตั้งแต่ม.ต้นนะครับอย่างเงี้ยอย่างเช่นเดินขึ้นสะพานนี้ อันนี้สมมุติ4เมตร อันนี้เป็น3เมตร อย่างนี้นะครับแล้วก็เป็น10เมตร แล้วก็เป็น3เมตรอย่างนี้ชึบ ปึ๊บปึ๊บอันนี้สูง4เมตรเหมือนเดิมนะ เท่ากันเลย2ข้าง อันนี้เป็นจุด O จุด A จุด B แล้วก็จุด C อย่างนี้ สมมุติว่าคนเดิมเลยนะพ่อใหญ่เดิมเลยเนี่ยถือกล่อง5กิโลกรัมนี้ชึบ ถือกล่อง5กิโลกรัมอย่างนี้โอเคคำถามแรกเลยครับงานเนี่ยเดี๋ยวขอเรื่องนี้ก่อน งาน จาก O ไป A เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ งานจาก O ไป A เนี่ยเท่าไหร่นะครับเวลาเขาเดินขึ้นนี้ชืบ เวลาเราคิดเนี่ยถูกไหม ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนการกระจัดนะครับแล้วก็แรงยกขึ้นนี้เป็น50นิวตันอย่างนี้ มันก็จะกลายเป็น F คูณ S ก็จะกลายเป็น F เป็น50แล้วก็คูณ4เท่ากับ200จูล อันนี้พี่ว่าทุกคนไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตรงนี้อันนี้ไม่มีใครมีปัญหานะต่อมา งานจาก A ไป B นี่ตรงนี้ต้องระวัง เวลาทำตรงนี้ต้องระวังนะถ้าเขาถามแค่บางส่วนอันนี้คือเขาถามแค่บางส่วนนะเนี่ยอันนี้คือบางส่วน งานจาก A ไป B นี่น้องต้องตอบ0จูลถูกไหมเพราะว่าเวลาเดินมาอย่างนี้ปุ๊บ แรงเนี่ยมันตั้งฉากกันโอเคนะ คราวนี้ถ้าเขาถามงี้งานจาก O ไปถึง B O ถึง B เนี่ยมันก็คืองานจาก O ถึง A บวกกับงานจาก A ถึง B อย่างนี้ถูกไหมมันก็เลยจะกลายเป็น200บวก0หรือเท่ากับ200จูลอย่างนี้นะครับดังนั้นตรงนี้ต้องระวังคำถามด้วยนะเวลาเขาถามว่า จาก O ถึง A หรือ AB หรือ O ถึง B เลยอันนี้ต้องระวังนะครับ คราวนี้ต่อมาอีกตัวหนึ่ง งานจาก B ถึง C ตัวนี้โอ้โห แรง F ของเรามันขึ้นอย่างนี้ ถูกไหมครับส่วนการกระจัดมันมาอย่างนี้ เวลาเราแยกองค์ประกอบเนี่ยต้องให้มันไปทางเดียวกันถูกไหมหรือไปแนวเดียวกันอันนี้ก็จะกลายเป็น SY กับ SX ตัวนี้ตัดทิ้งเลย SX ตัวนี้ตัดทิ้งนะครับไม่เกี่ยวอันนี้ก็จะเหลือแต่ SY ทำให้ งานที่ได้เนี่ยเป็น50คูณกันกับ 4 แต่อย่าลืมนะทิศทางเป็นไงกันทิศทางตรงกันข้ามอันนี้ต้องติดลบเท่ากับลบ200จูลอย่างนี้นะครับ พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บมันจะมีอันนึงเว้ยงานจาก O ถึง C เป็นเท่าไหร่ครับคำตอบคือมันก็จะมาบวกกันทั้งหมดเลยถูกไหม200บวก0บวกกันกับลบ200หรือเท่ากับ0จูลนั่นเอง <laughs> ก็คือ น้องก็จะ แล้วไง <laughs> มันเหมือนกับนี้ เหมือนกับ เวลาเราเดินขึ้นภูเขานะครับ ขึ้นไปแล้วก็ลงกลับมา น้องทำงานเท่าไหร่ครับ งานที่ทำเท่ากับ0จูลครับ เหี้ย แล้วรุ่นกูนะครูก็บอกเห็นไหม งานเป็นศูนย์เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยงานเป็นศูนย์ไม่เหนื่อยพ่อน้องไปเดินเอง <laughs> ขึ้นเขาใครไม่เหนื่อยนะครับ ตรงเนี้ยพี่ก็อยากจะถามน้องว่าเอ้ยแล้วทำไมไม่งานเป็นศูนย์วะ งานมันเป็นศูนย์แต่กูเหนื่อยไหมกูเดินขึ้นเขากูเหนื่อยนะไอ้เหี้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหี้ยด้วยไม่เหนื่อยธรรมดานะมันเหนื่อยมากนะขึ้นเขาเนี่ยแล้วทำไมเป็นศูนย์ครับ ตรงนี้มานี่ตรงนี้จะอธิบายเพิ่มนะครับทำไมเป็นศูนย์ไอ้เนี่ยคืองี้ คือเวลาเราเดินเนี่ยอันนี้ขอก๊อปมาเพิ่มนะเพิ่ม ตรงนี้ ตรงนี้ คือเวลาเราเดินนะจึ๊บจึ๊บจึ๊บตรงนี้ลบลบกันลบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เว้ยลบลืน ตรงนี้ปุ๊บ ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเวลาเราดูนะครับจาก O ไป A เนี่ยตรงเนี้ยเราใช้พลังงานอะไรเราใช้พลังงานเคมี พลังงานเคมีหรือพลังงานจากสารอาหารเนี่ยที่เรากินเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นพลังงานศักย์ ให้กับวัตถุนะครับโอเคไหมวัตถุก็อยู่ขึ้นที่สูงขึ้น โอเค คราวนี้จาก A ไป B เนี่ยโอเคมันก็เป็นงานจากแรงเสียดทาน ซึ่งโอเคแหละอันนี้เรายังไม่นับเพราะเป็นของแรงเสียดทานไม่ใช่ของเรา ต่อมา จาก B มา C ตรงนี้ อะไรครับพลังงานศักย์ที่มี พลังงานศักย์ที่เราไปเก็บสะสมไว้นะมันจะเปลี่ยนมาเป็นพลังงานจลน์ให้เราก็คือมันจะทำให้เรากลิ้งไหลลงจากที่สูงลงมาไหลลงมา ไหลลงมาถูกไหม นะครับเขาก็เลยบอกว่าผลรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยงานที่เราทำก็เลยเป็นศูนย์จูล แต่มันคือการเปลี่ยนจากพลังงานเคมี นะเขียนตรงนี้ให้เปลี่ยนจากพลังงานเคมีไปเป็นพลังงาน ศักย์แล้วเปลี่ยนพลังงานศักย์ไปเป็นพลังงานจลน์ให้กับมึงนั่นเองซึ่งถามว่ากูเหนื่อยไหมกูเหนื่อยกูแม่งอยากอิ่ม <laughs> กูไม่ได้อยากจะ มีความเร็วจากการลงเหวลงเขาหรือว่า งั้นถามว่า งานเป็นศูนย์ เหนื่อยไหมก็ยังเหนื่อยนะครับเพราะเราเปลี่ยนจากพลังงานเคมีไปเป็นพลังงานจลน์ ดังนั้นคุณครูทั้งหลายที่สอนเนี่ยงานเป็นศูนย์เนี่ยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยพ่อเหรอมึงจำไว้มันเหนื่อยนะครับ โอเคก็อันนี้ก็ โอ้โหไม่ถึง10นาทีไม่ถึง10นาทีนะครับประมาณนี้นะครับดังนั้นน้องก็จำไว้นะครับถ้ามีครูคนไหนบอกยกของขึ้นยกของลงง่ายๆเป็นศูนย์เหนื่อยไหมน้องตอบเลยครับไม่เหนื่อยพ่อมึง โอเคโอเคนะครับก็ประมาณนี้พอหอมปากหอมคอสำหรับ งานในการถือของนะครับเยี่ยมไป